สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับครูโฉมเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนเรื่องคำอุทานค่ะ ไหนนักเรียนลองนึกสิคะว่าคำอุทานเอ๊ะคำอุทานจะเป็นแบบไหนนะอุ๊ย คุณครูลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่บ้านอุ๊ยนี่ใช่คำอุทานหรือเปล่านะ นักเรียนลองคิดนะคะว่าเอ๊ะคำอุทานจะมีกี่ชนิดมีกี่ประเภท และหมายถึงอะไรแล้วหน้าที่ของคำอุทานนั้นใช้อย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะได้เรียนกันนะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องทราบความหมายของคำอุทานก่อนนะคะคำอุทานก็คือคำที่ใช้แสดงอารมณ์นะคะคำที่ใช้แสดงอารมณ์หรือความรู้สึกของผู้พูด นะคะของผู้พูด ซึ่งอาจจะเป็นเปล่งเสียงออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ หรืออาจจะตั้งใจเพื่อเน้นย้ำเพื่อเน้นประโยคให้น่าสนใจยิ่งขึ้น อาจจะมีเสียงสูงต่ำแบบอุทานออกมาแบบตกใจ หรือไม่ได้ตั้งใจตกใจหรืออุทานตั้งใจอุทานออกมาให้ผู้ฟังเนี่ยค่ะ รู้ว่าเขาต้องการสื่อสารอะไรออกมานั่นแหละค่ะคำอุทานนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าคำอุทานนะคะ มีกี่ชนิดค่ะค่ะ เรามาดูชนิดของคำอุทานกันเลยค่ะคำอุทานนะคะ แบ่งออกเป็นนิดเดียวค่ะ ไม่เยอะเลยค่ะ ไม่เยอะเหมือนคำอื่นๆนะลูกเนาะแบ่งออกเป็นแค่2ชนิดเท่านั้นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าใน2ชนิดนี้เป็นคำอุทานแบบไหนใช้อย่างไรนะคะ เรามาดูชนิดแรกกันเลยนะคะ ก็คือคำอุทานบอกอาการ คำอุทานชนิดแรกนะคะ ก็คือคำอุทานบอกอาการนั่นเองค่ะ ก็คือเป็นคำอุทานที่ใช้แสดงอารมณ์ความรู้สึกของคนเรานั่นเองค่ะ มีต่างๆมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธ อารมณ์ดีใจ อารมณ์เศร้านะคะ มีคำอุทานประเภทนี้นะคะ มักจะใช้เครื่องหมายอัศเจรีหรือเครื่องหมายตกใจนั่นเองค่ะ ดังบนจอนะคะ สีแดงๆ เป็นขีดลงมาแล้วก็มีจุดอยู่ข้างล่างนะคะ เรียกว่าเครื่องหมายอัศเจรีหรือเครื่องหมายตกใจนั่นเองค่ะ จะมีคำเหล่านี้กำกับนะคะกำกับอยู่ในคำอุทาน แสดงอารมณ์หรือความรู้สึกบอกอาการของเราค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันนะคะค่ะ เรามาดูนะคะคำอุทานบอกอาการนั่นเองค่ะ ซึ่งคำอุทานบอกอาการนี้จะมีหลายชนิดมากเลยค่ะ ตัวอย่างเช่น บอกอาการดีใจ เย้ เย้ นะคะ อาการดีใจ อาการเสียใจอาจจะเศร้า หรือร้องไห้นะคะ อาการตกใจ โอ้ โอ้ my god โอ้พระเจ้า ตกใจนะคะ แปลกใจ ว้าว เซอร์ไพรส์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเข้าใจ หรือคำที่แสดงให้รู้ว่ามีเสียงดังโพร่งพร่างไพร่งโพร่งที่เป็นเสียงดังผิดปกตินะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะสำหรับตัวอย่างนะคะคำอุทานบอกอาการดีใจนะคะ มาดูตัวอย่างแรกกันค่ะชัยโย ชัยโย หนูสอบได้ที่1ค่ะ แล้วก็เย้ ฉันจะได้ไปเที่ยวทะเลแล้ว ฉันจะได้ไปเที่ยวทะเลแล้วนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าคำว่าชัยโยนะคะ กับคำว่าเย่ มักจะมีเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายอัศเจรีหรือเครื่องหมายตกใจกำกับอยู่บ่งบอกถึงว่าคำเหล่านี้เป็นคำอุทานและอุทานชนิดไหนนั้น น่าจะรู้เนาะชัยโยเย่ก็คือบอกอาการดีใจนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูคำอุทานบอกอาการตกใจกันค่ะ ว้ายงูตัวใหญ่ ฮะ ข้างหน้ามีเหว ตกใจค่ะบอกอาการตกใจนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะคำว่าว้ายกับคำว่าฮะ จะมีเครื่องหมายอัศเจรีหรือเครื่องหมายตกใจกำกับอยู่นั้นบ่งบอกถึงว่าเป็นคำอุทานและเป็นคำอุทานชนิด แสดงอาการตกใจค่ะ ต่อไปนะคะคำอุทานบอกอาการเจ็บป่วยค่ะ บอกอาการเจ็บป่วย โอ๊ย ปวดขาจังเลย โอ้ย เจ็บหัวเข่ามากเลยหลานเอ้ยนะคะ นักเรียนสังเกตดูคำว่าโอ๊ยกับคำว่าโอยมีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับอยู่บ่งบอกถึงเป็นคำอุทานชนิดไหนชนิด อาการเจ็บป่วยค่ะ นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าจะเป็นคำอุทานได้จะต้องมีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับเสมอนะคะค่ะ เรามาดูคำอุทานบอกอาการสงสารค่ะ ใครที่เป็นคนขี้สงสารนะคะ ดูไว้นะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ อนิจจาเด็กคนนั้นน่าสงสารจังเลยนะคะ อาจจะแบบว่า นั่งอยู่ข้างถนน หรือกำลังเศร้าอยู่หรือกำลังหิวอยู่นะคะ คนที่มีความจิตใจเมตตาสงสารเห็นแล้วก็จะแบบอุทานออกมาอนิจจาเด็กคนนั้นน่าสงสารจังเลย อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ โถ มันคงหิวมากเลย ใช้คำว่ามันต้องเป็นสัตว์แน่นอนค่ะ อาจจะเป็นสุนัขหรือแมวหรือไก่นะคะ โถ มันคงหิวมากแน่ๆเลย นักเรียนสังเกตไหมคะว่า อนิจจากับโถก็มีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับอยู่ นั่นคือคำอุทานบอกความสงสารนะคะ เรามาต่อนะคะ คำอุทานชนิดแรกผ่านไปแล้วนะคะ คือบอกอาการดีใจเสียใจแปลกใจเศร้าใจสงสารนะคะ เรามาดูค่ะ ต่อไปนี้นะคะเป็นคำอุทานชนิดที่2นั่นคือคำอุทานเสริมบทนั่นเองค่ะเรามาดูค่ะว่าคำอุทานเสริมบทหมายถึงยังไงเป็นแบบไหนนะคะเป็นคำอุทานที่เสริมกับคำเดิม คือไปเสริมเพิ่มเติมกับคำเดิมที่มีอยู่แล้วเพื่อให้เสียงของคำนั้นสละสลวยยิ่งขึ้นเสริมความชัดเจนให้กับคำนั้นๆนะคะ ไม่มีความหมายอะไรค่ะเพียงแต่ว่าไปเสริมคำเดิมให้มีความหมายสละสลวยมีความหมายชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คำอุทานพวกนี้ไม่ใส่เครื่องหมายอัศเจรีนะคะนักเรียนจำไว้นะคะว่า คำอุทานเสริมบทนะคะจะไม่ใส่เครื่องหมายอัศเจรีลงไปกำกับนะคะคำอุทานเสริมบทแบ่งออกได้เป็น2ประเภทค่ะแบ่งออกได้เป็น2ประเภทนะคะเรามาดูกันค่ะว่า มีอะไรบ้างนะคะสำหรับอุทานเสริมบทที่บอกไปแล้วนะคะเมื่อสักครู่มี2ชนิดเรามาดูชนิดแรกกันค่ะว่าอุทานเสริมบทเป็นแบบไหนนะคะชนิดแรกก็คือคำอุทานเสริมบทที่เสริมกลางคำคือไปแทรกระหว่างกลางคำหรือเสริมเพื่อเล่นสำนวนให้มันคล้องจองกันตัวอย่างเช่น ลูกเต้าเหล่าใครนักเรียนสังเกตดูคำว่าเต้ากับคำว่าเหล่านักเรียนเห็นไหมคะแทรกกลางเป็นอะไรคะแทรกอะไรที่ให้คำคล้องจองกันสระเอานั่นเองค่ะคำว่าเต้ากับคำว่าเหล่านะคะตัวอย่างต่อไปนะคะวัดวาอารามเห็นไหมคะคำว่าวาคำว่าอา อยู่ติดกันเลยค่ะนี่คือไปแทรกระหว่างกลางให้เป็นคำคล้องจองขึ้นมานะคะคือเชื่อมด้วยสระอานั่นเองวัดวาอารามนักเรียนสังเกตดูค่ะว่าเสริมบทนะคะจะไม่ปรากฏเครื่องหมายอัศเจรีนะคะ ครูบาอาจารย์เห็นไหมคะบากับอาภูเขาเหล่ากานะคะภูเขาเหล่ากาเขาสระเอาเหลาสระเอานะคะ ลด รา วาศอกนักเรียนจะออกเสียงลดลาวาศอกไม่ได้นะคะไม่ได้ไม่ถูกต้องค่ะไม่โอเคค่ะต้องออกเสียงว่าลดลอลิงค่ะดูปากครูนะคะลดลอลิง รารอเรือ วาศอกอ่านว่าลดราวาศอกนะคะนักเรียนดูคำว่าราคำว่าวาค่ะเชื่อมด้วยสระอาคำเหล่านี้ค่ะเป็นอุทานเสริมบทแทรกระหว่างกลางคำและไม่มีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับนะคะ เรามาดูชนิดที่2กันค่ะของคำอุทานเสริมบทนะคะ ค่ะเรามาดูต่อกันเลยค่ะสำหรับคำอุทานเสริมบทชนิดที่2นั่นเองก็คือคำเสริมที่เลียนเสียงเดิมอันนี้เลียนเสียงเดิมค่ะตัวอย่างเช่นหนังสือหนังหา นักเรียนสังเกตค่ะว่าคำว่าหนังจะซ้ำกันเห็นไหมคะจะขึ้นต้นของพยางค์แรกเสมอและจะมีซ้ำกัน2คำหนังสือหนังหา กระดูกกระเดี่ยวคำว่ากระค่ะล้างไม้ล้างมือคำว่าล้างค่ะไม่รู้ไม่ชี้คำว่าไม่ค่ะลืมหูลืมตาคำว่าลืมค่ะกินอยู่กินยาไปวัดไปวานักเรียนสังเกตว่าอุทานเสริมบทชนิดที่2คือเลียนเสียงคำ จะมีคำอยู่2คำนะคะอยู่หน้าประโยคนะคะ กับกลางประโยคเป็นคำคำเดียวกันนะคะและก็สังเกตว่าอุทานเสริมบทจะไม่มีอะไรคะ ไม่มีเครื่องหมายอัศเจรีหรือเครื่องหมายตกใจกำกับนะคะนักเรียนอย่าสับสนกับชนิดแรกนะชนิดแรกคือเสริมให้คำสระสวยอยู่ตรงกลางก็คือเชื่อมด้วยสระนะคะถ้าเป็นสระเอาก็สระเอาลูกเต้าเหล่ากออย่างเงี้ยคำว่าเอาเห็นไหมคะแต่พอชนิดที่2มันเป็นเลียนเสียงคำหนังสือหนังหาคำว่าหนังซ้ำกัน2คำเห็นไหมคะอยู่ข้างหน้าประโยคกับอยู่กลางประโยคหรือข้อความนั่นเองค่ะนี่คืออุทานเสริมบทแบบเลียนเสียงค่ะค่ะ เรามาทายคำอุทานเสริมบทกันนะคะว่าจะเป็นอุทานเสริมบทชนิดที่1ก็คือเป็นคำอุทานแทรกกลางคำเพื่อให้ได้คำที่คล้องจองกันหรือจะเป็นอุทานเสริมบทชนิดที่2นะคะก็คือเลียนเสียงจากคำเดิมนั่นเองค่ะเรามาดูนะคะคำแรกพิธีรีตองนะคะทีกับรีคล้องจองกันด้วยสระเชื่อมอยู่ตรงกลาง รู้แล้วสิก็คือเป็นอุทานเสริมบทชนิดแรกค่ะคือแทรกกลางคำนะคะแล้วก็ทำให้คำคล้องจองกันมาดูคำที่สองนะคะลืมหูลืมตามีคำว่าลืมซ้ำกันและคำว่าลืมขึ้นประโยคจัดเป็นอุทานเสริมบทชนิดที่สองก็คือเสริมบทแบบไหนคะ เสริมบทเลียนเสียงคำเดิมนั่นเองค่ะค่ะเรามาทายคำอุทานเสริมบทกันต่อเลยนะคะหมดเรี่ยวหมดแรงคำว่าหมดซ้ำกันสองคำและคำว่าหมดอยู่ข้างหน้า ประโยคแรกเลยก็ต้องเป็นอุทานเสริมบทชนิดที่สองก็คือเลียนเสียงคำนะคะหนังสือหนังหาอ๋อมีคำว่าหนังซ้ำกันสองคำก็คือเลียนเสียง คำเดิมนั่นเองค่ะเรามาทายกันต่อนะคะ ผ้าผ่อนท่อนสบาย สระอ้อนอ๋อไม่ใช่ค่ะสระอแล้วก็ แม่กลสะกดนะคะผ้าผ่อนท่อนสบาย ผ่อนกับท่อนนะคะคล้องจองกันจัดเป็นอุทานเสริมบท ชนิดที่หนึ่งก็คือแทรกกลางคำทำให้คล้องจองกันนะคะมาดูตัวอย่างต่อไปเลยค่ะเลขผานาทีผากับนาอยู่ตรงกลางเชื่อมด้วยสระ แน่นอนเป็นชนิดที่หนึ่งค่ะคือแทรกกลางคำเป็นคำคล้องจองกันเรามาต่อกันเลยนะทายคำอุทานเสริมบทกันส้มสุกลูกไม้จริงๆต้องเป็นส้มสุกนะลูกไม่ใช่ส้มลูกลูกไม้ครูอาจจะพิมพ์ผิดนะขอประทานโทษนะคำแรกอ่ะจากลูกเป็นสุกนะลูกเป็นสอเสือนะส้มสุกลูกไม้สุกกับลูกโอ้ยคล้องจองแน่นอนชนิดแรกค่ะโกหกพกลมหกกับพกโอ้ยคล้องจองค่ะลูกชนิดแรกค่ะมาต่อกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สิงสาราสัตว์ สากับราคล้องจองกันค่ะ อุทานเสริมบทชนิดแรก เจ้าเข้าเจ้าของมีเจ้าซ้ำกัน เจ้าขึ้นต้นคำแรก จัดเป็นเลียนเสียงคำชนิดที่2ค่ะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนนะคะสำหรับอุทานเสริมบทมี2ชนิดนะคะ มี2ชนิดนะคะ อย่าลืมไปทบทวนกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหน้าที่ของคำอุทานค่ะ มีแค่3หน้าที่เองง่ายๆนะคะ มาดูค่ะ 1. ทำหน้าที่แสดงความรู้สึกของผู้พูด เช่นรู้สึกดีใจเสียใจเศร้าใจประหลาดใจนั่นเองลูก 2. ทำหน้าที่เพิ่มน้ำหนักให้คำคำนั้นค่ะ เพิ่มน้ำหนักให้คำคำนั้นมีน้ำหนักชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นคืออุทานเสริมบทนั่นเอง ซึ่งอุทานเสริมบทคุณครูสอนไปเมื่อสักครู่ก็คือเสริมบทแบบคล้องจองกันกับเลียนเสียงคำนะ อย่าลืมไปทบทวน ชนิดที่3ของหน้าที่ของคำอุทานนะคะทำหน้าที่ประกอบข้อความในคำประพันธ์ เคยได้ยินไหมแมวเอ๋ยแมวเหมียวมดเอ๋ยมดแดงเด็กเอ๋ยเด็กน้อยคำว่าเอ๋ยเนี่ยค่ะเป็นคำอุทานที่ใช้ประกอบในคำประพันธ์ในการแต่งคำประพันธ์นะคะนี่คือหน้าที่ของคำอุทานค่ะนักเรียน จ๊ะเอ๋ เป็นไงล่ะคะคำอุทานยากไหมไม่ยากเนาะคำอุทานมีกี่ชนิดเอ่ยไหนบอกคุณครูสิคะคำอุทานมีแค่2ชนิดเท่านั้นค่ะก็คือคำอุทานบอกอาการบอกอาการหลายชนิดเลยดีใจเย่เย่เย่เศร้าใจ เสียใจประหลาดใจตกใจนะคะแล้วก็อุทานเสริมบทในอุทานเสริมบทนั้นจะไม่ปรากฏอะไรคะไม่ปรากฏเครื่องหมายอัศเจรีนะแล้วในอุทานเสริมบทนั้นจะแบ่งออกเป็น2อย่างก็คืออุทานเสริมบทแทรกกลางคำให้คล้องจองกันกับอุทานเลียนเสียงคำเดิมนักเรียนอย่าลืมไปทบทวนกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูขอจบการสอนเกี่ยวกับ คำอุทานเพียงเท่านี้ค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย